จะไปทำธุรกิจใหม่ครับ ธุรกิจขายส้มตำนี่แหละ
ค่ะแบ่งใช้หนี้แล้วก็แบ่งไปทำบุญค่ะ
จ่ายหนี้สินที่ตัวเองมีก่อนครับ
ก็อยากจะมีรถมีบ้านครับก็มีที่ทำกินครับ
ก็ใช้หนี้มั่งไว้ซื้อกินมั่งทำบุญมั่ง
ซื้อของที่แบบตัวเองอยากได้ ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือเสียงของพี่น้องชาวไทยที่เขามีความหวังมีฝันที่อยากทำ และฝันจะเป็นจริงได้เราก็ต้องลงมือทำ อย่างแรกที่คุณต้องทำคือแค่ดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณ2แล้วส่งฝามาลุ้นโชคเพราะบาวแดงอ่ะเขาแจกล้านไปแล้วถึง4คน และล้านต่อไป 11 พฤศจิกายนนี้ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิตส่งฝาเลย
จับจริง
แจกจริง
แจกทุกวันกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี2
เจอเรา3คนเป็นประจำทุกวันเลยนะคะคุณใบตองคุณชนะและชิสาเรา3คนเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ครับ
โหน่าจะหลายปีแล้วนะ
โอ้โหถ้ารวมๆอายุคุณชนะก็ร่วม100 ปีอยู่ค่ะ
โอ้อย่างนี้บอกกรมศิลปากรจดทะเบียนโบราณสถานได้เลยค่ะ
เป็นปูชนียบุคคลรุ่นปู่
บ้าแล้วคนไม่ใช่เต่าชูกาต้า บ้าแล้วอายุเป็น100 ปี
ก็มันนานหลายปีมันต้องมีประสบการณ์ในช่วงอ่านข่าวแรกๆอ่านผิดอ่านถูกอะไรมันก็ต้องมีบ้างแหละ
อ๋อใช่
เรา
ปกติ
บ้างได้ไหม
น้องใบตองคุณมีไหม
อุ้ยมีเดี๋ยวคุณพูดตามดิฉัน
ได้เลย
หีบมากมีหลายหีบหนีบหนีหาย
แค่จะเริ่ม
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 หีบมากมายหลายหีบ
หนีบ
หนีบนี่หีบหนีบ เกือบไป
เห็นไหมมันจะมีไอ้คำพวกนี้ที่บางทีพูดยากมันต้องใช้สมาธิ
ไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วเดี๋ยวผิด
แต่ว่าวันเวลาผ่านไปก็สั่งสมประสบการณ์เรียกว่ามี skill กันมากมายแล้วสำหรับสองท่านนี้เอางี้ละกันไหนๆก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วลองอ่านพาดหัวข่าวให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่านพาดหัวข่าวแบบไหนให้มันน่าตื่นเต้นน่าสนใจดิฉันมีพาดหัวข่าวมาให้พวกคุณแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยขอดู
เอาคุณเอาก่อนหรือผมเอาก่อน
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวฉันจะให้สัญญาณนะเหมือนเข้ารายการนะ5 4 3 2
รวบแล้วแก๊งคอเซ็นเตอร์หลังจากไว้ผมยาวรุงรังมานาน
ด่วนสคบเคาะแล้วก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
<laughs> ด่วนเหมือนกันกลุ่มนักศึกษาเทคนิคเข้ามอบตัวแล้วเนื่องจากเปิดเรียนวันแรก
ไฮโซหนุ่มซิ่งเก๋งดับกลางสี่ย่านกลางสี่ย่าน
<laughs>
อันนี้ตลกอันนี้ตลกชอบ
ไม่เล่นแล้วเขาจะถอดใบอนุญาตแล้วตอนเนี้ย
ทั้งหมดทั้งมวลพาดหัวที่เล่ามาติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ครับ
มีแต่ตลอดข่าวนี่แหละค่ะ
ไทยรัฐนิวโชว์เขาไม่พลาดอย่างนั้นรายการเราเท่านั้นแหละเล่นอะไรเรื่อยเปื่อย
ขำขำฮาฮากันไปคุณผู้ชมแต่งานนี้บอกเลยว่าไม่ขำไม่ฮาอย่างเดียวเท่านั้นแต่เราจริงจัง
จริงจัง
ในการแจกเพราะนี่คือข่าวดีที่คุณผู้ชมรอคอยค่ะกับการแจกมอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 คันที่ 154 นะคะ
แป๊บเดียว
มาไกลแล้วนะถ้าใครเนี่ยส่งฝามาแล้วก็รอลุ้นแต่ถ้าใครยังไม่ได้ส่งมาอย่าลืมเขียนบีบส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะ
ก็ต้องทำให้ถูกกติกาด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจับจริงแจกจริงส่งจริงก็ได้จริง
ถูกต้องแล้วล่ะครับวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลย
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะตามหาผู้เดียว
อะไรวะ
ยังพูดไม่จบ
โอ้ใจร้อน
โอ้โห
อยากหาผู้โชคดีแล้ว
พร้อมแล้วเอาคุณพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วทุกคนโกยเลย ไปโกยคุณชนะโกยอีกโกยสูงโกยสูงโกยแรงๆโกยแรงๆอย่าอู้โกยอีกโกยไปโกยคุณชนะโกยอีกโกยอีกอย่าอู้
เอา มันหมดแล้ว
ได้หรือยัง
มาแล้วมาแล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
คุณประยูรปีมาจากจังหวัดศรีสะเกษ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คัน นี่ง่ายเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.